หวัดดีจ้า ทุกคนหวัดดีจ้า ยายจะมาทำน่องไก่หมักเกลือจ้า ยายอยากกินอยากกิน ยายหมักเกลือไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว อย่าหมักนานนะเดี๋ยวจะเค็ม ยายไม่ทำแบบชุบแป้งทอดยายทำแบบว่า เปล่าๆแบบนี้เลยไม่ต้องชุบแป้งทอด ไอ้นี่ยายใส่ได้แค่สี่ชิ้นมึงเดี๋ยวลองดูก่อน มันใหญ่เหลือเกินน่อง แต่ยายว่าใส่ได้แหละ มันจะได้ทีเดียวเลยจะได้ไม่เสียเวลา ทอดไฟปานกลาง มันจะได้สุกถึงข้างใน แต่ไก่เนี่ยยายน่ะบั้งไว้แล้วล่ะ ยายบั้งไว้แล้ว ล้างก่อนนะจ๊ะแล้วก็ค่อยเอามาหมักจ้า หมัก ล้างเสร็จหั่นแล้วก็บั้ง เพราะเวลาเวลาตอนทอดแล้วมันจะได้สุกถึงข้างในจ้ะ นี่เลยจ้ะไฟปานกลาง ปิดฝาไว้หน่อยก็ดีกันน้ำมันกระเด็นจ้ะ โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีจ้า มาดูกันจ้า เหลืองแล้วจ้าใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้ว ยายจะไม่กินข้าวนะจ้ามื้อนี้ ยายเห็นอะไรก็ไม่รู้อ๋อเนื้อไก่ยายนึกว่าเป็นขนไก่ มันเป็นเนื้อไก่ที่ฉีกออกมา ถ้าใครสายไก่จัดเลยนะจ้าน่องไก่หมักเกลือจ้า อร่อยอร่อยรับรองว่าอร่อยแน่นอน เดี๋ยวยายกินกับน้ำจิ้มไก่จ้า กินกับข้าวร้อนๆก็อร่อย แต่ว่ายายจะไม่กินกับข้าวยายจะกินเล่นจ้ะ เดี๋ยวยายจะเอาหอมเจียว นี่เลยจ้าเหลืองเห็นไหมจ้าเหลืองน่ากินมากเลยจ้า เดี๋ยวยายเอาหอมเจียวโรยหอมเจียวสำเร็จรูป ยายไปเอาจานมาเตรียมก่อนจ้า ยายเตรียมจานยายเตรียมน้ำจิ้มไก่ไว้เรียบร้อย อืมหอมเวลาเขาเหลืองนี่จะหอมมากเลย ถึงจะเป็นน่องไก่ธรรมดาแต่รับรองว่าแซ่บจ้า น่องไก่ทอดหมักเกลือธรรมดาธรรมดาแต่รสชาติเขาเด็ดจ้า ยายจะคอยเขย่าหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาติดกันแล้วมันจะสุก สุกไม่ทั่ว สุกไม่ทั่วทั้งน่อง เห็นไหมจ้าเนี่ยยายบั้งเอาไว้ ถ้าเราบั้งอ่ะมันจะสุกไวจ้ะ ได้แล้วจ้ะ ถ้านานกว่านี้แล้วเดี๋ยวมันแข็ง ยายจะปิดไฟชักปลั๊กนะจ๊ะ ยายหมุนสวิตช์ไฟ ชักปลั๊กออกเลยจ้ะ ยายจะยกขึ้น ยายก็สะเด็ดน้ำมันนิดหน่อย เหลืองไหมจ้าเนี่ยเหลืองน่ากินเลยจ้าโอ้ยหิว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  ยายก็ตักใส่จาน คีบมันใส่จาน ไอ้โคสิไอ้นี่สัก สักสอง สองอะไรดีล่ะ อืม แซ่บอีหลีเด้อ แซ่บอีหลีเด้อ ยายก็เอาหอมเจียวโรย แล้วแต่คนชอบหอมเจียวก็หอมเจียวโรยใครชอบกระเทียมก็เอากระเทียมโรยก็ได้จ้าแล้วแต่คนชอบ ยายทอดกี่น่องยายกินคนเดียวสองสี่หกแปดน่อง กินคนเดียวแต่ไม่ได้มื้อเดียวนะจ้า เรียบร้อยปิดเดี๋ยวเราเอาผ้ามาเช็ดให้สะอาดหน่อยนึงนี่เลยจ้า เรียบร้อยไก่หมักเกลือทอดจ้ากินกับน้ำจิ้ม จ้า บ๊ายบายจ้ากดไลค์กด subscribe ให้ยายด้วยนะจ้าไปแล้วจ้ายายจะไปกินน่องใจแล้วจ้าน่องใจน่องใจน่องใจน่องกายบ๊ายบาย